What2grow โชว์ปลูกจริงมาแล้วจ้า สวัสดีจ้า เล่เข้ามาเล่เข้ามามีข้อมูลเด็ดเคล็ดลับการปลูกลำไยให้ได้คุณภาพรายได้งามต้องฟังทางนี้กับ What2Grow โชว์ปลูกจริงลำไยสั่งได้ ครั้งนี้เราจะมาพูดถึงเทคนิคการชักนำให้ออกดอกและการดูแลลำไยให้ได้คุณภาพ
วันนี้เราจะคุยเรื่องของการชักนำการออกดอกของลำไย พี่น้องเกษตรกรครับ ท่านต้องการจะให้ลำไยของท่านออกดอกที่ต้น หรือต้องการให้ออกดอกที่ธนาคาร
โอ้โห เกริ่นมาแบบนี้ก็ต้องเตรียมตัวฟังแล้วล่ะครับใครที่อยากให้ลำไยออกดอกต้องฟังทางนี้ แหมส่วนใครที่อยากให้ออกดอกเบี้ยเงินกู้ที่ธนาคารก็ตัวใครตัวมันล่ะครับ
การเตรียมต้นเนี่ยเราจะให้ความสำคัญเรื่องของการตัดแต่งกิ่ง นะครับพอเราตัดแต่งกิ่งให้โปร่งแล้วเนี่ยลำไยก็จะแตกใบมาประมาณสักสองสามรุ่น เกษตรกรก็ต้องมีการดูแลในเรื่องของโรคและแมลง นะครับอย่าให้ลำไยขาดน้ำและนอกจากนี้ก็ต้องมีการให้ทั้งปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักนะครับ แล้วก็ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ควบคู่กัน นะครับหลังจากที่ลำไยมีการแตกใบอ่อน สองถึงสามครั้งแล้วเนี่ย เราจะมีการบังคับให้ลำไยออกดอก ปกติเนี่ยนะลำไยเนี่ยจะออกดอกได้เนี่ยต้องอุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบ องศาเซลเซียส อันนี้เขาจะออกดอกได้เองนะถ้า ลำไยได้รับอากาศหนาวเย็นประมาณสักหนึ่งเดือนอุณหภูมิประมาณ สิบถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสเนี่ยลำไยออกดอกได้เองแต่ถ้าต้องการความแน่นอนเนี่ยเกษตรกรอาจจะใช้สารในกลุ่มของสารคลอเรตอย่างเช่นโพแทสเซียมคลอเรตโซเดียมคลอเรตแต่ส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรจะนิยมใช้สารโพแทสเซียมคลอเรตนะครับ
การผลิตลำไยนอกฤดูแบ่งเป็นสี่ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เตรียมต้นควรตัดแต่งกิ่งให้เร็วที่สุดหลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อชักนำให้เกิดการแตกกิ่งใหม่ที่สมบูรณ์โดยตัดกิ่งหลักที่อยู่กลางทรงพุ่ม สองถึงสาม กิ่งจากนั้นตัดกิ่งกระโดงกิ่งที่ไม่สมบูรณ์และกิ่งที่ถูกโรคแมลงทำลายตัดแต่งกิ่งให้เหลือกิ่งอยู่ประมาณร้อยละหกสิบของทรงพุ่ม การใส่ปุ๋ยในระยะนี้ควรใส่ปุ๋ยอินทรีย์อัตรา สิบถึงยี่สิบ กิโลกรัมต่อต้น ควบคู่กับปุ๋ยเคมีเพื่อง่ายต่อการใช้ สูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ สูตร สิบห้า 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 และสูตร ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ สำหรับแมลงสำคัญที่ระบาดในช่วงใบอ่อนได้แก่หนอนคืบกินใบ และแมลงค่อมทอง ถ้าพบการระบาดมากควรพ่นด้วยสารเคมีแลมดาไซฮาโลทริน หรือคาบาริล ส่วนไรสี่ขาที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการพุ่มไม้กวาด ให้ตัดช่อที่แสดงอาการพุ่มไม้กวาดไปเผาทิ้งทำลาย หรือพ่นด้วยกำมะถันหรืออามิทรา การชักนำออกดอก เลือกต้นลำไยที่สมบูรณ์ และอยู่ในระยะใบแก่ อายุใบ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ วัน ทำความสะอาดบริเวณพุ่ม กำจัดวัชพืช ใบแห้ง และวัสดุคลุมดินออก หากดินแห้งเกินไป ควรลดน้ำเล็กน้อย แต่ถ้าดินชุ่มมาก ต้องระบายน้ำออก จากนั้นใช้สารโพแทสเซียมคลอเรตบริสุทธิ์ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด สำหรับสารโพแทสเซียมคลอเรตเป็นผนึกแสงไม่มีสี ไม่มีกลิ่น เป็นผง เป็นเม็ด มีรสเค็ม ละลายน้ำได้ เจ็ดจุดหนึ่ง กรัม ต่อน้ำ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จุดเดือด สี่ร้อย เซลเซียส เนื่องจากเป็นวัตถุระเบิด จึงควรซื้อมาพอดีใช้ ให้เก็บห่างจากวัตถุอินทรีย์ หรือวัตถุไวไฟ ห้ามทุบหรือกระแทกจนเกิดประกายไฟ ห้ามผสมสารอื่นเช่น สารกำมะถัน ผงถ่าน ขี้เลื่อย ปุ๋ยคอก และปุ๋ยยูเรีย โดยเด็ดขาดนะจ๊ะ มีอัตราใช้ดังนี้ เส้นผ่าศูนย์กลางพุ่ม สาม เมตร อัตราใช้ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมต่อต้น เส้นผ่าศูนย์กลางพุ่ม สี่ เมตร อัตราการใช้ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กรัมต่อต้น เส้นผ่าศูนย์กลางพุ่ม ห้า เมตร อัตราการใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมถึง สี่ร้อย กรัมต่อต้น ในตารางมีระยะเส้นผ่าศูนย์กลางทรงพุ่มจาก สาม เมตรถึง สิบ เมตร สามารถดูได้จากตารางนะครับ
ข้อควรระวังนะครับในการให้สารโพแทสเซียมคลอเรตเนี่ย ถ้าในแง่ของคนปฏิบัติก็ต้อง สวมถุงมือปิดจมูกนะครับสวมชุดให้มิดชิดเพราะสารตรงนี้ก็มีอันตรายกับ ร่างกายเหมือนกันแต่ถ้าเป็นในแง่ของต้นลำไยเนี่ย การกำหนดอัตราของสารเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญไม่ควรให้น้อยเกินไปถ้าให้น้อยก็ออกดอกน้อยออกดอกช้าแต่ถ้าให้มากเกินไปเนี่ยเราจะสูญเสียในเรื่องของ ทุนเนี่ยเยอะเราจะให้สารโพแทสเซียมคลอเรตอัตรา ยี่สิบ กรัมต่อตารางเมตรของพื้นที่ทรงพุ่ม ซึ่งเนี่ยเราก็แปลงนะทำเป็นตารางเพื่อให้ง่ายต่อการปฏิบัติครับ
วิธีการให้สารนิยมทำสองแบบก็คือผสมน้ำราดและแบบหว่าน การผสมน้ำราดจะต้องให้สารคลอเรตละลายในน้ำให้หมดก่อนแล้วจึงราด การให้แบบหว่านควรทำให้เป็นผงและควรให้รอบๆทรงพุ่มเป็นบริเวณกว้างประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร รดน้ำตามเพื่อให้สารโพแทสเซียมคลอเรตละลายให้มากที่สุด รักษาความชื้น โดยให้น้ำทุก สามถึงห้า วันเพื่อให้รากดูดซึมเข้าสู่ต้นได้มากที่สุด ช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงในการให้สารได้แก่ช่วงฝนตกชุก หรือต้นลำไยแตกใบอ่อน ควรมีการให้น้ำหรือมีแหล่งน้ำที่เพียงพอตั้งแต่ออกดอกจนกระทั่งเก็บเกี่ยวผลผลิต เนื่องจากบางช่วงของการผลิตนอกฤดู อาจตรงกับช่วงแล้งที่ไม่มีฝนก็เป็นได้
การทำลำไยให้ได้คุณภาพเนี่ยผมคิดว่านี่เป็นหัวใจสำคัญของการทำสวนลำไยนะครับ อันดับแรกเนี่ยหลังจากที่เราบอกว่าพันธุ์ต้องดีสภาพต้นต้องสมบูรณ์ พอลำไยออกดอกติดผลเนี่ยผมว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของน้ำเนี่ยอย่าให้ขาด น้ำนี่ต้องตั้งโปรแกรมในการให้อย่างสม่ำเสมอเพราะว่าลำไยเนี่ยต้องการน้ำมากในระยะที่ติดผลเนี่ยนะครับจะต้องการน้ำมากที่สุดนะเพราะฉะนั้นน้ำนี่ไม่ขาด ส่วนปุ๋ยเนี่ยเราจะให้ เขาเรียกว่าเราจะต้องดู ปริมาณธาตุอาหารในดิน ว่ามันขาดอะไรถ้าขาดแล้วเราจะเติมเข้าไป หรือเราจะคำนวณดูปริมาณธาตุอาหารที่ สูญเสียไปกับผลผลิตถ้าผลผลิตร้อยกิโลสูญเสียไปเท่าไหร่แล้วก็ใส่กลับไป ทดแทนนะครับซึ่งอันเนี้ยเราก็แปลงมาเป็นตาราง คำแนะนำในการให้ปุ๋ยถ้าสมมติว่าผลผลิตห้าสิบกิโลก็จะใช้ปุ๋ยน้อยกว่าผลผลิตร้อยกิโลผลผลิตร้อยกิโลก็จะ ให้ปุ๋ยน้อยกว่าผลผลิตสองร้อยกิโลตามตารางที่เราแนะนำครับ ผมคิดว่านี่คือจุดสำคัญเลยนะครับที่เกษตรกรต้องปฏิบัตินะครับ ก็คือ เราจะประเมินดูว่าต้นลำไยติดดกไหม ถ้าต้นลำไยติดดกเนี่ยต้องตัดช่อผลออก ถ้าตัด ช่อผลออกเนี่ยจะเป็นตัวการันตีว่า ลูกลำไยจะไม่เล็กคือผลจะมีขนาดใหญ่ ทีนี้วิธีการตัดเนี่ยนะครับ เราจะตัด เมื่อลำไยมีขนาดเท่ากับเมล็ดถั่วการตัดเนี่ยตัดได้สองแบบ คือตัดออกทั้งช่อ หรือตัดออกกลางช่อ ตัดตรงกลางช่อออก หรือบางคนก็ตัดผสมผสานกันทั้งสองอย่าง ถ้ากิ่งเนี่ยมันมีอยู่สองสามกิ่งเราก็เอากิ่งที่สมบูรณ์ไว้กิ่งที่ไม่สมบูรณ์ตัดออก แล้วถ้าช่อหนึ่งมันมีปริมาณผลเยอะเราอาจจะตัดออกให้เหลือประมาณสักหกสิบผลต่อช่อ คำแนะนำของผมเนี่ยทำได้ทั้งสองวิธีเราทดลองแล้ว ทำให้ผลมันโตได้ทั้งสองวิธี แต่การตัดช่อเว้นช่อเนี่ยนะครับ จะช่วยทำให้เราประหยัดแรงงานได้มากนะครับ เราอาจจะตัดออก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของช่อทั้งหมด อย่างเช่นถ้าช่อมีอยู่ สองร้อย ช่อถ้าติดดกเนี่ย เราอาจจะเอาออกสัก แปดสิบ ช่อถึง หนึ่งร้อย ช่อ นะครับ อันนี้โต หรือบางคนอาจจะตัดครึ่งช่อ ก็ได้ครับ
สำหรับการป้องกันกำจัดโรคและแมลงในช่วงติดผล แมลงที่สำคัญที่พบในช่วงออกดอกได้แก่เพี้ยไฟ ไรสี่ขา ถ้าระบาดรุนแรงควรพ่นสารฆ่าแมลงไดเมโทเอตในขณะที่ดอกยังไม่บานแต่ไม่ควรพ่นสารฆ่าแมลงในช่วงดอกบานเนื่องจากจะเป็นอันตรายต่อแมลงที่ช่วยผสมเกสรช่วงติดผลให้ระวังแมลงปากดูดเช่นเพี้ยหอยเพี้ยแป้งควรดูแลตั้งแต่ผลยังเล็กอยู่โดยใช้น้ำมันปิโตรเลียมหรือไวท์ออยล์ฉีดพ่น ได้ข้อมูลครบถ้วนทุกกระบวนการเทคนิคการชักนำให้ออกดอกขั้นตอนการดูแลลำไยให้ได้คุณภาพอย่าลืมนำไปปรับใช้นะครับดีแน่นอนต้นทุนลดกำไรเพิ่มขึ้นสุขใจเป็นแน่แท้ดูแล้วช่วยบอกต่อด้วยนะครับจะเป็นประโยชน์มากทีเดียวสำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าเรื่องดีๆยังมีอีกเพียบติดตามกันต่อกับ What to Grow โชว์ปลูกจริงลำไยสั่งได้